แต่ว่าวันนี้เขามีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้ว เออ เดี๋ยวติดตามด้วยกันแล้วกันเพลงนี้เพราะมาก
มีคำเป็นพันที่เก็บไว้ มีความในใจไว้เธอ เก็บมันมานานรอแค่เพียงวันเวลาวันที่เธอจะรับรู้มัน ฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไร ที่ฉันจะได้พูดคำเหล่านั้นคำที่บรรยายรอยเรื่องราววันดีๆที่เรามี กันและกัน อยากจะระบายให้เธอรู้ ให้เธอได้ยินคำเหล่านั้น ให้เธอมองตาให้ได้ฟังคำยืนยันว่านี่คือใจของฉันที่ให้เธอ แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเอ่อว่าเธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่แรกเจอแต่เรามีเวลาเพียงแค่นี้ อาจไม่พอให้พูดอะไรให้โดนใจของเธอ หากเธอไม่มีเวลา ที่อยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆว่าฉันนั้นรักเธอ ถ้าเธอมีเวลาให้เมื่อไร ฉันก็จะพูดคำเหล่านั้น คำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี กันและกัน อยากจะระบายให้เธอรู้ ให้เธอได้ยินคำเหล่านั้น ให้เธอมองตาให้ได้ฟังคำยืนยันว่านี่คือใจของฉันที่ให้เธอ แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเอ่อ ว่าเธอ และเธอเท่านั้น
เอาละค่ะคุณผู้ฟังตอนนี้นะคะ
ของฉัน
ตอนนี้เราก็ได้เวลาแบบเป๊ะๆเลยนะ แล้วซิงเกิลนี้ค่ะก็เป็นหนึ่งซิงเกิลของน้องต้น af8 ด้วยนะคะหรือว่าต้นธนสิทธิ์นั่นเองค่ะแล้วตอนนี้เขาพร้อมแล้วอยู่ในสายกับเราค่ะกับช่วงนี้นั่นเองนะคะอาทิตย์เช็คอินประจำวันนี้ด้วยค่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะน้องต้น
ครับ สวัสดีชาว V Life เอฟ เอ็ม ทุกคนเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่รู้สึกตื่นเต้นมากเลยอะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าพี่ได้ชมเอ่อน้องๆ af8 แล้วก็ เอ เอฟ ทุกๆรุ่นนะนะคะตั้งแต่เข้าบ้านมาเลยแล้วก็ได้ชมตั้งแต่หลายๆโจทย์เพลงที่ได้รับมาจนมาถึงวันนี้นะคะ
จริงหรือเปล่าครับ
จริงๆสิคะเพราะว่า
ยา
<laughs> เพราะว่าสิ่งแรกที่พี่ประทับใจเลยนะสำหรับซิงเกิลซิงเกิลหรือเป็นอัลบั้มแล้วไหมคะ
อ่ายังเป็นซิงเกิลอยู่ครับ
ยังเป็นซิงเกิลอยู่นะคะแต่ก็น่าจะเป็นอัลบั้มเร็วๆนี้ไหม
ครับ ใช่ครับ
<laughs> ขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะ
<laughs>
คือต้องบอกว่าสิ่งแรกที่ประทับใจนะคะ คือพี่ก็ได้แชร์ไปแล้วเรียบร้อยเป็นภาพ พี อาร์ ซิงเกิลล่าสุดของน้องเขาเนี่ยแหละนะ
ครับ
ถามหน่อยว่าตัวเองคิดเองหมดเลยไหมคะสำหรับตรีมแล้วก็คอนเซปต์ต่าง
อ๋อไม่ครับก็มีมีมีทีมงานครับ
ๆค่ะ
ในเรื่องของรูปภาพก็ จริงๆเราก็ไปถ่ายทำกันในสตูดิโอเนี่ยนะครับ แต่ว่าพี่ๆเขาก็ใส่กราฟิกใส่ artwork อะไรเข้ามาก็ทำให้ออกมาเป็นรูปนั้นนะครับ
อือหือแต่เป็นภาพที่ชัดมากนะคะ เห็นยันเส้นเอ็นบนคอเลยอ่ะ
ใช
เออ่มันได้ความ
ทำให้เหมือนว่าเรากำลังแบบร้องเพลงอยู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
<laughs> เหมือนกำลังร้องเพลงในอวกาศจักรวาลนะคะเออที่ผ่านมาเรารู้จักต้นกันไปแล้วกับเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหน
ครับ ครับ
เป็นเพลงที่เรียกได้ว่าโด่งดังทีเดียวเชียวนะคะต้น
ครับ
เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่รวมทั้งหมดของ af8 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยู่ในอัลบั้มรวม af8 ครับ
อ่ามาถึงวันนี้มีเป็นของตัวเองสักทีหนึ่งเนาะ
ใช่แล้ว
เป็นยังไงบ้างซิงเกิลล่าสุด
ซิงเกิลล่าสุดเพลงจักรวาลก็หลายๆคนชอบครับ
ค่ะ
หลายๆคนก็ feedback ค่อนข้างดีก็เอ้ยชอบเพลงนี้ชอบเพลงนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมใช้เวลาทำค่อนข้างที่จะทรหดไหมสำหรับเพลงนี้
ใช่ ก็หลายวันอยู่เหมือนกันครับ
ค่ะหลายวัน
เวลาทำใช่ก็คือเราก็ไปอัดไว้รอบนึงแล้วก็คอยไปแก้บ้างแล้วก็ อ่าบางประโยคเนี่ยเราก็จะอัดเอาไว้หลายเวอร์ชันเหมือนกันแล้วก็ในที่สุดเราก็จะมา
อือหือ
mix เอาเป็นตัวที่แบบสมบูรณ์แบบที่สุด
อืมคือได้ข่าวมาว่าคือต้นเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถค่อนข้างเยอะ
ใช่
คือเรียกง่ายๆคือของเยอะนั่นเองอะนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้น
ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นเพลงนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบอะไรใส่เข้ามาเป็นลูกเล่นของของต้นเองใช่ไหมคะก็จะเยอะแยะก็จะมีแบบตัดทอนออกไปบ้างนั่นแสดงว่าเราน่าจะได้มีโอกาสฟังเป็นเวอร์ชันอื่นๆอีกไหมคะกับเพลงนี้
ใช่ใช่ ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีรีมิกซ์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืมแต่ว่าเบื้องหลังกับการทำงานเพลงเพลงนี้ได้จากใครบ้างอะคะต้น
ก็มีทีมครูเต๋าพระดอนครับใช่แล้วก็จะมีครูเกตช่วยคุมร้องให้
ค่ะ อืม
ใช่ก็สนุกสนานดีครับทำกัน
แล้ว
สนุกครับ
อืมค่ะแล้วก็เห็นว่าต้นก็มีส่วนเขียนเนื้อท่อนคอรัสด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่
อืมในเพลงนี้มีส่วนร่วมด้วยเยอะเลยว่างั้น
ใช่ครับ
ค่ะพูดถึงเพลงเพลงนี้พูดถึงคำว่าจักรวาลนะคะต้นพี่รู้สึกว่าเอาความรู้สึกของพี่เองนะ
ครับ
พี่รู้สึกเหมือนว่ามันครอบคลุมไปหมดทุกสิ่งอย่างเลยอะมันยิ่งใหญ่เหลือเกินต้องการจะสื่อถึงอะไรคะเพลงเพลงนี้
ใช่ครับจริงๆจักรวาลเนี่ยมันคือมันเป็นอะไรที่ใหญ่มากถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เลย
ค่ะ
เพลงของเราที่เราต้องการจะสื่อออกมาเนี่ยก็คืออยากให้มันสะท้อนหรืออยากให้มันโดนใจคนที่ คนโสดคนที่ไม่มีแฟนซึ่งเขาอาจจะแบบสงสัยกับตัวเองว่าแบบเฮ้ย แบบว่ามันมีหรือเปล่าคนที่แบบว่าเกิดมาคู่กับเรา อาจจะไม่ใช่ในโลกนี้แต่อาจจะเป็นในจักรวาลเลยคือเขารู้สึกว่ามันแบบมันอาจจะไม่มีมันคือเขาถามจริงๆว่ามันมันมีไหมอ่ะก็เลย
อืม อ๋อ
ลากไปถึงจักรวาลเลยว่าเออแบบมันมีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมีหรือเปล่าแล้วตัวเองล่ะมีหรือเปล่า
อ๋อก็ก็คงมีแต่ตอนนี้ยังไม่มีครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่เจอใช่ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่เจอครับ
หลังจากเพลงนี้ไม่แน่นะคะต้น
<laughs> อย่าเพิ่งเจอเลยครับขอเจองานก่อนดีกว่า
อ๋อขอเจองานก่อนได้ข่าวว่าค่ะเอองานนี้แบบเยอะมากรันคิวเข้ามานะคะแล้วเป็นไงบ้างเรื่องของการจัดสรรเวลาเนี่ยค่ะ
ก็ตอนนี้โชคดีอย่างหนึ่งที่เป็นช่วงปิดเทอมอยู่ครับก็เลยสามารถที่จะ
ค่ะ โอ้
แบ่งสรรปันส่วนเวลาไปได้
อือหือ
ก็มีมีงานมีมีออกงานมีซ้อมละครเวทีมีอะไรนู่นนี่นั่นก็คือ ก็แต่ว่าก็ยังสามารถ manage ได้อยู่
อื
ครับใช่
มค่ะคือพูดถึงเพลงเพลงนี้หลายๆคนที่ได้ฟังแล้วอาจจะรู้สึกแบบอินกับเพลงนะคะทำให้เรานึกถึงว่าเอ้ยแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ชม เอ็ม วี สักทีอะคะต้น
เอ็ม วี ไม่นานเกินรอแน่นอนครับเมื่อคืนนี้เพิ่งจะถ่ายเสร็จไปเลยส่วนหนึ่ง
โหรต้นเล่นเองนะ
เล่นเองครับแต่ว่ามีก็มีคนอื่นเล่นด้วย
อ๋อคนอื่นเล่นด้วยนะคะก็ติดตาม
ใช่ ก็จะมีเรื่องราวของมันอยู่
ค่ะ
ซึ่งเร็วๆนี้น่าน่าจะได้ชมกันแน่นอนเดี๋ยวเราจะมีคิวไปถ่ายกันที่ต่างจังหวัดเพิ่มครับ
ว้าวคือต้องหา location ที่มันดูแล้วโรแมนติกสมกับคำว่าจักรวาลใช่ไหมคะ
โรแมนติกหรือเปล่าต้องไปดูกัน
<laughs> ทำไมหรอจะมาแบบพลิกโผเหรอคะหรือว่าจะมาแบบออกแนวแบบหักมุมนิดนึงหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้นะครับคือมันมีเอ่อมันไม่ได้ โรแมนติกชัด
ค่ะ
ทุกทุกซีนนะมันจะมีบางซีนแบบว่าเป็นอารมณ์แบบ อาจจะดูแบบเออน่าค้นหาไปว่าทำไมถึงเลือกตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็ต้องไปดูกัน
อืมก็ต้องไปดูกันแล้วก็คอยติดตามด้วยนะคะในส่วนของ เอ็ม วี เพลงค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะเราพูดคุยกับน้องต้น af8 นั่นเองกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่าจักรวาลนะคะ
ครับ
ก็สามารถติดตามกันได้ถ้าอยากเป็นเจ้าของเพลงเพลงนี้ล่ะคะต้น
ก็ถ้าอยากเป็นเจ้าของเพลงเพลงนี้นะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับ
อ๋อฮะ
แล้วก็ดาวน์โหลดมาเก็บเอาไว้ได้
อ่าสุดท้ายแล้วค่ะพี่ไม่อยากรบกวนเยอะเพราะทราบว่าคิวในการโฟนอินนี่น่าจะเยอะอยู่นะสำหรับวันนี้ <laughs> สุดท้ายแล้วค่ะอยากฝากอะไรถึงแฟนคลับที่ เก้าสิบห้า V Life เอฟ เอ็ม บ้างคะ
ครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่ขอเพลงกันเข้ามานะครับแล้วก็สำหรับใครที่ อยากจะฟังอยู่ทุกวันก็ขอเข้ามาได้ที่ V Life เอฟ เอ็ม ครับ แล้วก็ดาวน์โหลดได้ที่ true music dot com ครับ แล้วก็ติดตามต้นได้ที่ Twitter แล้วกันนะครับ ที เก้า โอ เอ็น เอฟ แปด ครับ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องต้นมากเลยนะคะ ที่โฟนอินเข้ามาค่ะ แล้วก็อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆ
ครับยินดีครับ
ยังไง เราคงจะมีโอกาสได้คุยกันอีกในอัลบั้มของต้นนะคะ
ครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
โอเค สวัสดีครับ
จ้า
อีกนานเท่าไรที่ฉันต้องทนเฝ้ารอ กว่าจักรวาลจะพาให้ฉันพบเธอ